มีคำถามคำถามหนึ่งบอกว่าอยากให้ผมวิธีการลง map นั้น มันทำยังไง โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะ อ่า เกี่ยวกับวิธีการลง map นะเนาะ ของ Minecraft เกือบทุกเวอร์ชันนะทุกเวอร์ชันนะนะอ่ามันก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ แค่เราเข้าไปใน YouTube แล้วก็หาคลิปที่เราอยากเอา map มาลงใน Minecraft ของเรานะ โอเค เรากดที่นี้ท่านผู้ชมนะ อ่าเขาก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เรานะ โอเค นี่เอาตัวอย่างเป็นคลิปของผมนะ โอเค คลิปทุกคลิปที่ผมรีวิว Minecraft มันจะมีอะไรนะลิงก์ดาวน์โหลด map โอเค กดเลย MediaFire ใช่ไหม มันก็จะเข้าไปใน MediaFire โอเค รอให้มันโหลดท่านผู้ชมนะ อ่า โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ชื่อ map ที่ผมรีวิวไปล่าสุดก็คือ Parkour วี เอส by พี ซี เอ็น Channel โอเค กดดาวน์โหลดไปเลย อ่า กดดิ โอเค มันก็จะกดดาวน์โหลดนะ ท่านผู้ชมบางคนก็มันจะเข้าไปที่ Google มันก็จะเข้าไปที่ Google Chrome มันนะ อ่า นี่ก็เหมือนเดิมนะ อ่า ผมผมทำแบบนี้ผู้ชมนะ ให้เรารอผู้ชมนะรอนั้นที่ครองโลกนะ อ่า อ่า ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปที่ Media File ไม่ใช่ Media ES File Explorer ผู้ชมนะ เราต้องมีแอปนี้ด้วยนะ เป็นแอปที่สำคัญที่สุดที่เราจะลงไฟล์ต่างๆ กดไปเลย โอเค อ่า มันก็จะมีโฆษณาหน่อยผู้ชมนะ แป๊บแป๊บ อ่า แต่ของผมไม่มีว่ะ แปลกเนาะวันนี้ โอเค ดาวน์โหลด กูไม่อัปเดต โอเค เราอยาก เราจะหาอันนะไฟล์ที่เราโหลดมาผู้ชม ให้กดไปที่ นี่ครับผู้ชม นี่ครับ จุดข้างบนเนี้ย เนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่า กดเข้าไป กดตรงที่ดาวน์โหลดท่านผู้ชมนะ กดเข้าไป แล้วหาไฟล์ที่มีชื่อว่า มันเป็น zip ท่านผู้ชมนะ Parkour วี เอส by พี ซี เอ็น เอ็ม Channel โอเค ผมจะใช้เวอร์ชัน Minecraft ในเวอร์ชันใหม่ท่านผู้ชมนะ ในการลงเนาะ โอเค มันก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมนะที่เราลง map นะ อ่า โอเค กดค้างตรงที่ไฟล์ แล้วก็แตกไฟล์แล้วท่านผู้ชมนะ กดตรงที่สามจุด กดตรงที่แตกไฟล์ไปที่ท่านผู้ชมนะ อ่า กดเข้าไปเลย แล้วกดตรงที่ Parkour พี ซี เอ็น Channel ใช่ไหม อ่า มันก็จะเลือกมาให้เราเนาะ กดตกลงเข้าไป โอเค มันก็จะสำเร็จบันทึกใน โอเค มันก็จะได้ไฟล์แบบนี้คุณผู้ชมนะ อ่า กดเข้าไป กดเข้าไปหนึ่งครั้งคุณผู้ชม หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ กดเข้าไปแล้วก็กด ค้าง คุณจะคัดลอกตัดหรือย้ายไปที่ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ย้ายไปที่มันจะสะดวกเป็นบางท่านผู้ชมนะ ถ้าคัดลอกเนี่ยมันก็เหมือนเดิมผู้ชมนะ อ่า ผมจะสอนเป็น เป็นแบบเอายากๆผู้ชมนะ อ่า คัดลอก อ่า เอาคัดลอกเลยผู้ชม แล้วก็กดออกไปออกไป อ่า แล้วเราก็หาไฟล์ที่มีชื่อว่าเกม แล้วก็ com Mojang ท่านผู้ชมนะอ่า แล้วก็หาไฟล์ที่มีชื่อว่า Minecraft World นี่ครับ เจอละปึ๊บ อ่า แล้วกดวางไงท่านผู้ชมนะปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะ เราก็เข้ามาใน Minecraft ได้เลยท่านผู้ชมนะ ผมจะลองเข้าใน Minecraft เวอร์ชันเก่าดู แต่ผมมีสองเวอร์ชันท่านผู้ชมนะ อ่า เข้าในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ ท่านผู้ชมนะ โอเค รอขั้นนั้นที่ของโลก คอนไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง โอเค กด play มันก็จะมีนี่ไง parkour vs นะ นี่ไงชม map ที่เราลงมา มันก็จะเป็นแบบนี้ เข้าไปเล่นเลยชมตามปกติ อ่า ใครจะเล่นแบบนี้ก็ลิงก์ใต้คลิป อืม มันลิงก์เงี้ย มันอยู่ในคลิปไปแหละ เออ ที่การทิ้งลิงก์อะ โอเคท่านผู้ชม การลง map ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซี ก็ขอตัวลาไปก่อนจะ see you again แล้วกู ก็ see you again แล้ว โอเค see you again next time goodbye รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีความรู้ต่อท่านผู้ชมเนาะ ไปละ